โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกๆคนกันอีกเช่นเคยค่ะ รอบนี้มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในวันนี้อีกแล้วนะคะ วงแหวนเวทคริสต์มาสค่ะทุกคนสำหรับใครที่รอกิจกรรมนี้นะคะ ก็มาดูกันเลยว่าจะคุ้มหรือเปล่านั่นเอง และสำหรับใครที่อยากจะลุ้นกิจกรรมนี้เนี่ยและยังหาร้านเติมคูปองไม่ได้ทุกคน Enjoy แนะนำร้านนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียง add ไลน์ไปที่ แอท โกลเด้นเติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคนะคะ ทุกคนก็สามารถเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มาค่ะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ เริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า คูปองก็จะมีทั้งหมด หก skin หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวกดเข้ามาดูอีกที นี่ค่ะทุกคนมีทั้งหมด หก skin นะคะ Enjoy ขาดอีกนิดแล้วก็โอมาซานต้านั่นเอง นี่เลยแล้วก็มีลูกกวาดไม้เท้าให้เรามาเก็บสะสมอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปซื้อแพ็คหมวกซานต้านะคะ ที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้านค้า ตอนนี้ Enjoy เตรียมมา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คูปองนะ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า ต้องมาดูกัน คลิปนี้เนี่ย Enjoy กะว่าจะมาเหมา skin วันคริสต์มาสทุกตัวเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย Enjoy มีลูกกวาดไม้เท้าอยู่ เก้าสิบสาม ชิ้น เราก็สามารถเอาไปแลกรางวัลได้นะทุกคน ในหน้านี้นะคะ ซึ่งมันขาดอยู่หลาย skin นะคะ ทุกคนมีอีกนิด เด็กตรา โอมาแกล็ก แล้วก็ประมาณนี้ <laughs> ที่ขาดนั่นเอง Enjoy นับดูคร่าวๆนะคะ ใช้ สองร้อย เกือบ สามร้อย ชิ้นเลยนะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ เก้าสิบสาม ก็จะลองไปสุ่มดูนะคะว่าจะได้กี่เท่าไหร่ มาค่ะทุกคนกดไปเลยรอบแรกนะคะ ห้า ชิ้นที่เราซื้อมาเมื่อกี้ ขอวาดแบบทึบๆอีกแล้วนั่นเองอุ้ยได้มา สาม ชิ้นไหว เอส เค คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็จัดกันต่อค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเสียทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปองนะ คิดว่าจะคุ้มไหมก็ลองดูกัน เฮ้ย ออกโคตรน้อยเลย จัดมาโอ้โห ห้าหกเจ็ดแปด ชิ้นค่ะทุกคน Enjoy ก็จะหมุนไปจนแบบคูปองหมดเลยนะคะ มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ เออ มา หมุนไปค่ะทุกคน อื้อหือ เฮ้ย เมื่อกี้ได้แรดนะคะ แต่ว่าเราได้มาแล้ว เสียดายอ่ะ ทำไมไม่ออกตัวที่เราไม่มี ไม่เข้าใจ ไปกันต่ออุ้ย ยิ่งหมุนทำไมมันยิ่งเกลือวะ เฮ้ย ได้มาร้อยกว่าเองทุกคน เอาให้หมดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองที่เราเตรียมมานั่นเอง โอ้พระเจ้า ออกมาหกชิ้นนะคะ เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมออกแลดซ้ำสองรอบ What the fuck แล้วตัวที่ไม่มีทำไมไม่ออกวะ หงุดหงิดและ เกม อาร์ โอ วี ฮัลโหล อุ้ยสามสิบทุกคน โอ้โห เล่นมาตั้งนานนะคะ เพิ่งจะได้ครั้งแรกนะที่มันออกมาเยอะๆขนาดนี้ ปกติได้ทีละสอง สาม สี่ ห้าไง รอบนี้จัดแพ็คสามสิบมาค่ะทุกคน โคตรคุ้มว่ะ นี่ค่ะทุกคนแพ็คสามสิบเนี่ยคือเยอะที่สุดแล้วนะคะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่แฮะ ทำไมอีกนิดไม่ออก ทำไมโอมาไม่ออกแฮะ ไม่เข้าใจ มาค่ะทุกคน เหลืออยู่สามร้อยกว่าคูปองแล้วนะคะจังหวะนี้ ขออีกสามสิบชิ้นได้ไหม อุ้ยสามสิบได้จริงๆนะ <laughs> เฮ้ย พูดปุ๊บออกปั๊บ เย็ดแค่ ทุกคน มันเอาเรื่องแฮะ ตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยเจ็ดชิ้นนะคะ เฮ้ย พูดไปพูดมาได้เฉย เออ ฟุกแล้วทุกคนออกสองรอบนะคะ รอบนี้จะมาหรือเปล่า มาได้ก็จะดีมาก อือมาอีกเฉย อะไรกันครับเนี่ย สามรอบติดๆแล้วค่ะทุกคน โอ้โห มือสั่นปากสั่นหมดแล้วนะคะจังหวะนี้ แล้วก็ไม่น่าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่ามันใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูปอง ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ โอ้โคตรคุ้มเลยอะ อยากเปิดต่อเหลือเกินนะคะ ตอนนี้มาแล้วสองร้อยสามสิบแปดชิ้นค่ะทุกคน แต่ Enjoy รู้สึกว่าถ้าเราจะไปใช้แลกทุก skin นะ ไม่พอ เดี๋ยวขอแวะไปเติมคูปองอีกนิดนึงละกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน และตอนนี้เนี่ยก็เติมคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ Enjoy ได้ไปคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราขาดอีกห้าสิบเจ็ดชิ้นนะคะ เพื่อจะเอาไปแลกทุก skin ที่ Enjoy ขาดอยู่ตอนนี้เลย รอบนี้สามสิบชิ้นจะออกหรือเปล่า ถ้าออกนี้จะคุ้มมาก จริงๆ ออกสามรอบติดแล้วนะ รอบที่สี่มีนี่คือฮาบอกเลย เอ้ย ไม่มาแล้วนะคะ <laughs> ถ้ามาอีกจะคุ้มมากนะคะ จะได้แบบไม่ต้องเสียคูปองเยอะไง ก็ไปกันต่อค่ะทุกคน อือหือ ทำไมเริ่มออกน้อยยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะถึงหรือเปล่า หมุนกันต่อค่ะทุกคน เฮ้ย ได้อีกนิด โอ้ my god ยัดเข้เลยทุกคน คุ้มไปแล้วนะคะ จังหวะนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัว แต่คือบอกเลยว่านานออกมากๆนะคะ skin เนี่ย และตอนนี้จอยก็มีทั้งหมดอยู่สองร้อยห้าสิบห้าชิ้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน และตอนนี้ Enjoy ขาดอยู่แค่สาม skin นะคะ ก็จะเป็นของเด็กต้ามากดแลกไปเลยเจ็ดสิบชิ้นนะคะ เรียบร้อย skin นี้ โอเคแลกมาก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะคะ และอีกตัวเนี่ยก็จะเป็นของแกล็กค่ะทุกคน สี่สิบห้า ชิ้นนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แพงมาก โอ้ my god สุดจริงสุดจัดนะคะเจ้าแกร็กตัวนี้ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นของโอมาค่ะทุกคน โอมาซานตานั่นเอง จัดมา เรียบร้อย โอมานะคะ โอไม่มานั่นเองนะคะ มาแต่ภาพไหวเย็ดแค่ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยเหลือ แปดสิบ ชิ้นนะคะ ตอนแรก enjoy กะว่าจะมาแลกของอีกนิดด้วยนะคะ แต่ว่าอีกนิดเนี่ยเราสุ่มได้นั่นเอง ก็จะเหลือ แปดสิบ ชิ้น เอาไปทำอะไรดี ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ สามร้อยหกสิบสอง คูปองนะคะทุกคน enjoy สุ่มไปให้หมดเลยดีกว่านะ เฮ้อ ก็คงจะต้องเก็บเอาไว้แลกกรอบโปรไฟล์แล้วแหละทุกคนนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ กิจกรรม skin ก็มีครบไปหมดแล้วนะ โอเค สามสิบ แพ็คสามสิบ ไม่มาแล้วทุกคน หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ enjoy ขอแวะไปดู skin ของโอมาก่อนดีกว่านะ ว่าจะสวยสักแค่ไหน นี่ค่ะทุกคน skin โอมานะคะ จากที่เคยถือค้อนเนี่ย รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นถือต้นไม้นะคะ ถือต้นสนแล้วก็หัว snowman นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกก่อนละกัน นี่ไง เป็นการทะเหลยทะเหลยเนี่ยทุกคน <laughs> มันไม่ค่อยมี skill อะไรมากนะคะ ก็จะเป็นแบบเออเป็นควันน้ำแข็งอะเนาะ แล้วก็ท่าที่สอง โอ้โหทุบพื้น สวยเลยนะคะ เป็นแบบพื้นแตกสีขาว นี่ไง ส่วน ulti นะคะทุกคน เฮ้ย เอาจริง คือมันไม่มีอะไรเลยนะคะ นอกจากแบบ เหมือนเป็นลมอะไม่มีแบบเอฟเฟกต์อะไรที่สวยงามเลยอะ ทำไมรู้สึกผิดหวังกับ skin นี้มากนะคะทุกคน มีแต่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นน้ำแข็งสีขาวทั้งนั้นเลยอะ ไม่มีอะไรเลย จริงๆ ก็มีประมาณแค่นี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็เอาไว้มาเจอกันในกิจกรรมหน้านะคะ ว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาอีกหรือเปล่านะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ enjoy ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ